โจทย์ที่ลี่อยากให้ทำคืออะไร
เพิ่ม speed ล้วนๆเลย ไม่สนลูกจะไปไหนซ้ายขวา
เพิ่ม speed เราก็มีเครื่องแก๊สมี TrackMan อะไรให้วัด
อืม
เครื่องแก๊สก็คือเหมือนเป็น 3D force plate แล้วกันมันก็จะเป็นเหมือนเราถ่ายน้ำหนักเป็นยังไง
อือหือ
มันเริ่มด้วยอะไร
เรามีเครื่องแรกและเครื่องเดียวใน Southeast Asia ตอนนี้ที่ TPA
<laughs> ใช่ใช่พร้อมไหม
มันจะขึ้นมา 50 หลานะวันนี้
ก็ดูมีแรงอยู่นะ
โอ้
86 timing ของการที่ลี่ถ่ายน้ำหนัก lateral มาก่อน ตามด้วย rotational ตามด้วย
lateral คือการที่เรา move ไปขวาซ้าย
ขวาซ้าย
โอเค lateral
rotational ก็คือการที่เราหันตัว อันนี้ก็คือบิดตัว
อืม
vertical คือการที่เราขึ้นลงก็คือกระโดด
โอเค
ตอนนี้ vertical เราอยู่ที่ประมาณ 174% คนที่ตีได้ไกลอาจจะไปได้ถึง 200%
หมายถึงเราเหยียบ 200% ของน้ำหนักตัวลงไป
ใช่ เหยียบลงไปแล้วก็ยิ่งเราเหยียบกระทืบได้แรง
อ๋อกระทืบ อืม
ไอ้ลูกที่เราเบาเนี่ย ตอนที่เราเริ่มอันเวทเอาน้ำหนักเอา speed เข้าไปในไม้ของเราเนี่ย
อืม
มันเลยจะกระโดดได้แรงขึ้นเท่านั้น
Oh my god
แต่ตรงตลอดเลยนะ
ตรงทุกลูก
ตรงทุกลูกนะ
ตรงไม่ใช่ปัญหา ลุ้นในตอนนี้แหละ
ดึง ดึงเฮ้ย
จุดแปดโอ้ยขออีกจุดสองเว้ย
9.8 อีกจุดสองสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUR Performance Golf ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ วันนี้เป็นรายการของผมเอง TPA Swing Expert นะครับ วันนี้ก็ได้พิธีกรร่วมพิเศษก็คือน้องสาวผมเองโปร
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเหรอ ได้หมด
ยังไม่เป็นพิธีกรค่ะ
เดี๋ยวเอามาด้วย ก็คือโปรเชอรี่นะครับ ก็สอนอยู่ที่ไหนตอนนี้
TPA ค่ะสอนอยู่ที่นี่นะคะห้องข้างๆค่ะ
โอเค วันนี้โจทย์ที่ลี่อยากให้ทำคืออะไร
เพิ่ม speed ล้วนๆเลยไม่สนลูกจะไปไหนซ้ายขวา
เพิ่ม speed ไม่สน carry ไม่สน total
โดนไม่โดนใช่เอาแค่ speed ขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยตีเร็วกว่า90 mile per hour ประมาณแบบ2ครั้ง
โอเคแล้ว
แม้กระทั่งตอนแข่งด้วยนะเพราะว่าเน้นแม่นเน้นลูกสั้น แต่มันไม่ไกลสักทีแล้วไหนๆเราเลิกแข่งแล้วอ่ะก็น่ามันลุยอีกสักตั้ง
แต่ช่วงนั้นก็คือฟิตเนสเต็มที่
ในเรื่อง speed อาทิตย์ละ 3-4 วันยก weight หนักมาก
แต่ก็ยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่
ใช่คือสวิงมันช้าหรือมันอะไรอยากรู้จริงๆ
โอเค ที่อยู่ที่ TPA เราก็มีเครื่องแก๊สมี TrackMan อะไรให้วัด
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องลอง เครื่องแก๊สก็คือเหมือนเป็น3D force plate แล้วกัน
อือหือ
มันก็จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง X-ray เท้าของเรามากกว่าแล้วมันก็จะบอก
อืม แล้วก็ movement อืม
kinetic sequence ว่าเราถ่ายน้ำหนักเป็นยังไง มันเริ่มด้วยอะไร
น่าสนุก
แล้วก็
ซึ่งตอนนี้เรามีขอขายนิดนึงค่ะว่าเรามีเครื่องแรกและเครื่องเดียวใน Southeast Asia ตอนนี้ที่ TPA
<laughs> ใช่ใช่
แวะมาขาย
ก็ถูกต้องจริงๆจริงๆผมก็ไม่ได้ขายเลย <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวก็มาลองดู
ขนาดไม่ขาย
แล้วก็
โอเค
อย่างแรกเลยก็คงต้องวัด speed ก่อนตอนเริ่ม
อืม
แล้วก็ดู after ว่ามันเป็นยังไง ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกัน
โอเค
พร้อมไป ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Super Bay ของผมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ Gaff กับ Trackman ที่จะช่วยวัดสวิงของลี่ว่าจะเป็นยังไง ก็ปัญหาหลักๆที่ลี่บอกว่า speed มันไม่ค่อยขึ้น
ใช่แล้ว
วันนี้ก็จะมาดูกันว่ามันจะ in depth เข้าไปหน่อย ดูเรื่อง force plate data ด้วย แล้วก็ดู speed ด้วยเป็นหลัก
โอเค
โอเค พร้อมไหม
มันจะขึ้นมา 50 หลานะวันนี้
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวไหม 3 2 1
Double plate ready.
ก็ดูมีแรงอยู่นะ
โอ้
86 อันนี้ก็คือตีธรรมดาธรรมดาก็เร่งหน่อย
ก็ตรงๆแบบธรรมดาธรรมดา แต่ก็พยายามจะเร่งแล้วนิดนึงนะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเขินว่ามันน้อยไป
โอเค
แต่ว่าตั้งแต่ตอนแข่งอะปัญหาก็คือนี่แหละ บิวไม่ขึ้น
ปัญหาคือไม่ขึ้น
เออ พยายามจะเหวี่ยงแรงก็ไม่ขึ้น
อีกสักทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่า capture ไปแล้ว
เท่าเดิมเป๊ะ
เท่าเดิมเป๊ะเลย โอเค คราวนี้เราก็มีจริงๆ หลักๆ ของการที่สร้าง speed หนึ่งเลยคือ timing ก่อน timing ของการที่ลี่ถ่ายน้ำหนักก็คือ lateral มาก่อน ตามด้วย rotational ตามด้วย
lateral คือการที่เรา move ไปขวาซ้าย
ขวาซ้าย
โอเค
rotational ก็คือการที่เราหันตัว อันนี้ก็คือบิดตัว vertical คือการที่เราขึ้นลงก็คือกระโดด เรียงกันเลย lateral rotational แล้วก็ vertical นะครับไอจังหวะที่อยากจะบอกอย่างแรกคือความสำคัญคือ timing มาก่อน ยังไม่ได้สนกับการที่เรากดได้แรงถีบได้แรง
มันต้องถูกเวลา
มันต้องถูกเวลาก่อน ซึ่งเวลาของลี่ถือว่าใช้ได้ ก็คือlateral ถูกเลยเริ่มมาก่อนก็คือเราดู peak ก่อน rotational มาพร้อมกันถือว่าโอเค แล้วก็ตามด้วย vertical แต่ตอนนี้ vertical อ่ะมันอาจจะล้ำกับ rotational ไปหน่อย ก็คือมันเริ่มพร้อมๆกันมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ 2 vertical ไม่ได้มีแรงมาก ตอนนี้ vertical เราอยู่ที่ประมาณ 174% คนที่ตีได้ไกลอาจจะไปได้ถึง 200%
หมายถึงเราเหยียบ 200%ของน้ำหนักตัวลงไป
ใช่ เหยียบลงไปแล้วก็ยิ่งเราเหยียบกระทืบได้แรงไอ้ลูกที่เราเบาเนี่ย ตอนที่เราเริ่มอัน weight เอาน้ำหนักเอา speed เข้าไปในไม้ของเราเนี่ยมันเลยจะกระโดดได้แรงขึ้นเท่านั้น มันก็ยิ่งทำให้ speed ของเราเนี่ย
มันต้องเด้งดึง
มันต้องเด้งขึ้น คราวนี้ timing ของลี่ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนเริ่มมา trigger แรกของคนที่อยากจะตี speed ได้เร็วขึ้นก็คือ take away เนี่ยต้องแรงขึ้น take แรกเลย
แรงต้น
แรงตั้งแต่ต้น take แรกเลย ถ้าเราดูในกราฟเนี่ยลี่ไม่ได้เหยียบซ้ายเลยไม่ได้มี trigger move เท่าไหร่ จะเห็นพวกคายเบิร์กเชียร์หรือว่าคนที่ตีไกลๆมีการเหยียบจากซ้าย เพื่ออะไรเพื่อที่จะถ่ายโมเมนตัมมาขวา
มาขวา
มาขวาแล้วดังนั้นเราก็จะเริ่มตัวเราจะเริ่มเบาขึ้นแล้วนะครับเราจะเริ่มเหมือนรู้สึกว่าตัวเราเริ่มเบาขึ้น เริ่มเบา
แล้วขึ้น
ขวาแล้วขึ้น คราวนี้ สังเกตอีกหนึ่งอย่าง
เนี่ยขวาแล้วย่อ
ขวาแล้วย่อของลี่ขวาแล้วย่อ
ปัญหาแบบปัญหาย่อเนี่ย เหมือนนั่ง
ขวาแล้วย่อคราวนี้เรามาดูกันก็คือจุดของเท้าขวาของลี่เนี่ย
อืม
มันไปอยู่ส้นนานจนเกินไปด้วย
อืมก็คือย่ออย่างเงี้ยแหละ
มันก็เลยเหมือนขึ้นไปย่อ คราวนี้ขาลงพอเราย่อเนี่ยเราไม่มีอะไรให้ย่อต่อแล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันควรจะต้อง
ไม่ <laughs>
feel ประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเราซ้อมกันด้วย TrackMan กันก่อนว่าเดี๋ยวเราซ้อม speed ก่อน
ตอนนี้เราดูแค่ carry กับ club speed เป็นหลัก
แค่จริง carry ไม่ต้องดูก็ได้ดู club speed เป็นหลัก
โอเค
แล้ว ขาขึ้นไปคือไม่ย่อ2คือต้องรู้สึกว่าเรา load เข้าไปที่กลางเท้ามากขึ้น ก็คือเราจะไม่เหยียบไปหาส้นมากนานจนเกินไปเพราะว่าพอลี่ย่อลงไปเนี่ยมันไม่มีแรงที่จะย่อลงไป
อืม ถ้าย่ออีกคือหลังลูกแล้ว
ย่ออีกคือไม่โดนลูกแล้วก็คือขาขึ้นจะต้องรู้สึกว่า เหยียบซ้ายให้แรงเหมือนมีคนมาดึงค้อนทอออกจากอันนี้ให้ได้ออกจากดินให้ได้
เหวี่ยงขึ้นไป อืม
เพราะเราต้องเป็นสุดยอดมนุษย์ก็คือเหยียบซ้าย
เออ
แล้วก็เหยียบขวาแล้วเบา
และตรงนี้คือยืดเออ
ไม่ใช่ ขึ้นสบายๆแล้วย่อลง ก็คือยืดขึ้นขาลง
อ่าฮะ
อันนี้แหละที่เราจะเริ่ม unweight ก็คือตัวเราพอเราย่อลงไปจะมีน้ำหนักเบาลงกว่าน้ำหนักตัวของลี่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 80 90% 96% ตอน peak 91% อยากเห็นน้ำหนักตัวของเราเนี่ยเบากว่านี้ก็คือตอนเริ่มลง
อ๋ อ
คนที่ตีได้ที่จะถีบได้แรงต้องย่อลงไปให้เยอะ อาจจะเหลือสัก 70% หรือ 80% ก็ยังดีหรือว่าอย่างน้อยอาจจะต้อง
โอเค ของน้ำหนักตัว
ของน้ำหนักตัว
เหมือนเราตัวเบามากเลย
พอเราเบาเราเหยียบลงไปเนี่ยน้ำหนักตัวเราจะเบาลงอันนี้ถึงจะมีแรงที่จะถีบขึ้นมามากขึ้น
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อเฮ้ยแต่มันแบบมันตรงข้ามกับความเข้าใจว่าตอนแรกย่อนึกว่าเป็นการแบบทำให้หนัก
การโหลด
อ๋อแต่จริงๆคือมัน
จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่
อย่างเงี้ยคือแรงคือถีบแรง
อย่างนี้คือแรง ถูกก็คือเดี๋ยวเรียง
เข้าใจละ
sequence กันก่อน
โอเค
เหยียบซ้าย เหยียบขวาแต่เหยียบขวาไม่ส้น
อ่ะไม่ส้น
ลี่ต้องรู้สึกว่าอยู่แค่กลางเท้าหรือว่าจริงๆ feel อาจจะต้องปลายเท้าด้วยซ้ำเพราะตอนนี้มันส้นไป
อ่ะเพราะตอนนี้ส้นจัด
จริงๆเราต้องการกลางแต่ feel อาจจะต้องปลายคือรู้สึกว่าเหมือนจะเขย่งขึ้น
ปลายอาจจะมากลาง อืม
หลังนั้นค่อยย่อลงแล้ว
อืม
เหวี่ยงผ่าน โอเค
แล้วสรุปมันคือต้องแรงสุดตอนไหนนะ
แรงสุด
หรือแรงทุกตอน
เร็วเร็วทุกตอนเร็วทุกตอนเร็วตั้งแต่เหยียบขึ้น แรงคือย่อลงมาให้แรงกระทืบลงไป
กระทืบแรงแล้วก็เด้งแรง
กระทืบลงไป แล้วก็กระโดดให้แรง
โอเค
มันถึงจะเพิ่ม
มันเหมาะสำหรับทุกคนไหมเนี่ยหรือว่าหลังมันจะหักหรือไง
หลังมันไม่หักหรอกถ้ามัน timing มันดีโอเคเดี๋ยวก่อนซ้อมก่อนลี่
อ๋ออ๋ออันนี้เอาเลยนึกว่าแบบทำในหัวแล้ว
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนใจเย็น ใจเย็นคราวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดโหมด speed training หน่อยก็คือ
โอเค
ไม่เน้นอะไรเลยเหวี่ยงอย่างเดียวคราวนี้
ก็คือทำไปเมื่อกี้ให้แรงที่สุด
ทำแบบเมื่อกี้ให้แรงที่สุดสัก3ที ก็คือดึง
อ่ะ
เหมือนดึง grip ขึ้นไป
อืม
สวย feel นี้
อยู่
จากซ้ายมาปลายเท้าแล้วก็เบาฟึบ
ปลายเท้าขวา โอเค
แล้วก็เหยียบแล้วก็ผ่าน โอเคแรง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 ทีเดียวทีเดียวเหยียบซ้ายขวาแล้วผ่าน
โอเคโอเคโอเค เออ
โอเค
เฮ้ย
89
แต่คือแม็กซ์นะ
ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหยียบซ้าย เออ อ้าว90แล้วโอเคอีกหนึ่งที
โรงพยาบาลมา
อีกหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวเราตีลูกละเหยียบซ้าย
เหยียบไปก่อน
มันต้อง feel ประมาณนี้มันต้อง feel ประมาณนี้โอเค
สุดแล้วเหรอเนี่ยนี่คือจริงๆมันควรจะ92ป่ะ
เดี๋ยวเราตีลูกมันอาจจะแรงขึ้นก็ได้
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมมาก
ทีโอเค โอเคพร้อม
โอ้ย เฮ้อ
โอเค เดี๋ยวเราพูดนะ feel เมื่อกี้เลยนะ แรงที่สุดเร็วที่สุดตั้งแต่ขึ้น
โอเค
โอเค3 2 1
Double plate ready.
ไม่โดนเลยอะ
ไม่โดนนะแต่น่าจะแรงขึ้นนะ
เฮ้ย 89.9 ก็คือ 90 แหละ
9
ปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้น
ปัดขึ้นอีกสักจุดหนึ่ง
เฮ้ยถ้ามีทะลุ 92 ได้จะเชื่อในเครื่องนี้มาก
ขอสัก 92 ไหวไหมแต่มันต้องอย่างที่บอก speed training มันไม่ได้มาง่าย
ๆและนี่เป็นคนที่ไม่ซ้อม
แล้วถ้าลี่เป็นคนที่ไม่ได้ซ้อมด้วยเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่ามันไปแต่จริงๆแล้ว
นี่ยังย่ออยู่เลย
ยังย่ออยู่ แต่
Oh my god
ก็เริ่มเห็นตอนที่ลี่ unweight เนี่ยเหลือ 79% ละ
อ๋อ
เมื่อกี้ vertical 170 อันเมื่อกี้203ละ
เมื่อกี้ โอเคมันมาในทิศทางที่
เริ่มมี spike ของกราฟขึ้นมาอันนี้คือมาในทิศทางที่ดีก็อาจจะเพิ่มมาได้สักไมล์2ไมล์3ไมล์ละ
แต่ระยะไม่มาเพราะตีไม่โดนเพราะมัน
ไม่เป็นไร
แรงกว่าปกติ
ไม่สนเพราะว่าตอนที่เรา speed training เราไม่ได้ดูระยะด้วยซ้ำไม่ต้องดู carry
งั้นลูกนี้หวดเลยนะ
ดูที่ club speed หวดเลยไม่ดูแก๊สแล้ว
โอเค
ไปเลยเหยียบ
แต่มันตรงนะขนาดพยายามจะตีแบบ
89.5 โอเคโอเคเหนื่อยยัง
เหนื่อย
92 ให้ได้ไม่งั้น
ไม่จบ
ห้ามเข้าบ้าน ห้ามกลับบ้านโอเคขอซ้อมหนึ่งทีเหยียบซ้ายแล้วเบาอยู่บนปลายเท้ามากขึ้น feeling เหมือนเขย่งเขย่งนี่จะได้ย่อลงไปให้แรง
โอเค
โอเคขออีก2ลูก
สูงๆนะ
ให้เวลาอีก2ลูกในการตี92
มาเถอะอยากกลับบ้าน
ตื่ดึง ตื่ดึงลูกยังลอยไม่ลงเลยครับ
89.5 โหคือทำทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่3
3
มันไม่ได้ว่าจะขึ้นมาเป็น10ไมล์ได้เนาะ
ไม่นะไม่นะจริงๆขึ้นสัก2ไมล์เนี่ยก็เก่งแล้วนะถ้าเราดูจากตอนเริ่มนะก็คือ86 2อันติดอันนี้ average เราเนี่ยขึ้นมา 89.6 ก็3ไมล์3ไมล์เนี่ย ball speed ขึ้นมาจาก129เป็น132ก็โอเคโอเคอันเนี้ย ball speed มันยังต่ำเพราะว่าเหมือนลี่ยัง
มันไม่โดนลูกอ่ะ
ยังจับ sweet spot ไม่ได้
โอเค
โอเคขอสัก 2-3 ลูก
โอเค
ขึ้นให้เยอะ
Ball speed มาแล้วเท่าเดิม
89.7
นวลเนียอยู่ตรงเนี้ย
เอาไว้ข้าม 90 ให้ได้อย่างน้อย ฮึดหน่อยดิ ฮึดหน่อย
คิดหมดแล้วนะว่าต้องอะไรไงแต่ว่าตัวมันน่าจะขยับช้ากว่าในหัวอีกประมาณ
ไม่
5 เท่า
อันนี้อาจจะเป็นการบ้านที่รีบกลับไปฝึกที่บ้านก็ได้ ตอนอยู่บ้านก็อาจจะแค่รู้สึกว่า หันขึ้นเหยียบให้ถูกจุดก่อน
เออ
ไม่ย่อ
ไม่อย่างนี้
เหยียบให้เบาเหยียบให้เบา ในวันหน้าที่มัน2 อาทิตย์เราอาจจะมาวัดอีกทีก็ได้แต่ในวันเนี้ยถ้าถือว่าขึ้นมาสัก 3 ไมล์
เออ ขอลองถีบ สุดท้ายอีกนิดนึงเมื่อกี้รู้สึกว่า
โอเคไป
กระทืบแล้วถีบนะ
กระทืบแล้วถีบ
โอเค
แล้วขึ้นให้เร็ว
Oh my god
แต่ตรงตลอดเลยนะ
ตรงทุกลูก
ตรงทุกลูกนะ
ตรงไม่ใช่ปัญหา ลุ้นในตอนนี้แหละ
ดึง ดึงเฮ้ย
จุดแปดโอ้ยขออีกจุดสองเว้ย
89.8 อีกจุดสอง
เหมือนทั้งชีวิตอะเยอะสุดนะจะประมาณ 92
แต่ตอนนั้นมันน่าจะฟิตเนสด้วยอะไรด้วยตอนนี้คืออุ้มลูกคือฟิตเนส
ใช่ตอนนั้นคือ ใช่โอเค
90 ลูกนี้ขอแรงๆ เหยียบแล้วก็ฮึบ เออ
เออ
เร็วลากให้เร็ว แล้วขึ้นให้เยอะขึ้นหมุนตัว
โอเค คุยเขินไม่สนแล้วนะ 90 พอได้ยัง
90 แล้ว โอเค
คือจริงๆ ควรจะทำจนชินว่าอันเนี้ยคือ normal speed
ใช่ การที่เราเริ่มจาก max ไปก่อนเนี่ยคือเหมือนเราค่อยๆ
หายใจไม่ทัน
เพิ่มเพดานตัวเองขึ้นไป
เออ
สมมติว่ารีบ86 max 86 อาจจะเริ่มเป็น 90 ก่อน คราวนี้ average เราจาก 86 มันอาจจะขึ้นมาเป็น 86.5 87 แล้วเราก็ค่อยๆ
เออ
เริ่ม increase max เราขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งอาจจะเป็น 92 94 96 100 จนถึงวันนั้น
อ่า โหแต่ว่าวันหนึ่งน่าจะ train ได้ไม่นานปะ
วันหนึ่ง train ได้ไม่ควรเกิน 20 ลูก
เพราะว่าไม่งั้นวงก็เละเพราะรู้สึกว่าเละเลย
ไม่งั้นวงก็เละไปด้วย วงก็เละไปด้วย คราวนี้มันเลยต้อง balance ทั้งสองอย่าง
เออ
ถ้าเรามีเครื่องแก๊ปนิดนึงเนี่ย อย่างน้อยเราพอรู้แล้วว่าเราจะเหยียบตรงไหน ที่ตอนนี้มันไปเป็นเหมือน power leak ของเรา
อืม
ขึ้นไปสมมติว่ารีบไปส้นเกินไปไปย่อเกินไป
ไปหลุดไปละ
เราก็ไปเสียแรงตรงนั้นในการที่เราจะเริ่ม
อืม
unweight ลงมา หรือว่ากดลงมา เพราะว่าพอมันกดไปแล้วไม่มีอะไรให้กดแล้ว ย่อลงไปไม่เหลือที่ละ
อืม อืม
ก็คือเราต้องเริ่มextend
ชึก
ขึ้นก่อน กดลง
กดแล้วค่อย
แล้วค่อยถีบได้แรง
โอเค กระเซิงแล้ววันเนี้ย
ไหวไหม
พอไหม
พอละ
<laughs> คือมันต้องไป train อันนี้คือตีกอล์ฟครั้งแรกในรอบปี
ใช่
แล้วก็มา speed training
ถูกต้อง
อาจจะหลาย ๆ เรื่องช่วยฟิตเนสช่วย
ฟิตเนสช่วยด้วยสุดท้าย
แล้วก็ training
timing
timing
สำคัญ
อืม
ถ้าเรามีฟิตเนสเหมือนเราเพิ่มแรงเราเข้าไปอีก ก็คือ
อ่ะ
magnitude ของลี่ไอ้กราฟที่เปอร์เซ็นต์ของร่างของเราเนี่ยที่มันบอกขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเพิ่มจากเมื่อกี้ 170 เริ่มจาก
อืม
176 พอ timing มันดีขึ้นมันขึ้นมาเป็น 200 เลยขึ้นมา 30% ฟรีๆ
อืม คือกระทืบได้แรงขึ้นเหมือนเราแข็งแรงขึ้น
แล้วถ้าเราแข็งแรงขึ้นอีก
อ่า
มันอาจจะขึ้นเป็น 210 220 230 ไม่รู้เดี๋ยว long drive เนี่ยไปได้ประมาณ 250 แต่ถ้ารีได้สัก
โห
200เนี่ยก็ถือเกินเลข2 ถือว่าเก่งละ
แปลว่า 2.5 เท่าของน้ำหนักตัว
ใช่ถูกต้องถูกต้องนั่นคือ
โอ้
long drive
โอเคมีเป้าละปีนี้
ป่ะ
ไป
เสร็จสิ้นไปแล้วกับภารกิจเพิ่ม speed เราก็ใช้
เกือบ 4 ไมล์อยู่นะ
4 ไมล์ประมาณนั้นได้ก็ average อาจจะ 3 ไมล์ ปลายๆอาจจะเกือบ 4 ไมล์แต่ว่า
ถ้า translate ไประยะจริงๆมันได้ประมาณสักกี่หลา
ก็น่าจะ
ไมล์ละ3ไหม
2-3 หลา ไมล์ละ 2-3 หลาก็อาจจะสัก 10 หลา
เออ
12 หลาได้อยู่นะ
ได้แต่ต้องไปตีให้โดนก่อน
ต้องตีให้โดนอย่างแรกแล้วก็ที่เราใช้วันนี้ก็คือเครื่องแก๊ส TrackMan นะครับสำคัญที่สุดคือจะพยายามไม่ guess แต่ถ้าเรา measure ได้เรา measure จะดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งเลยคือเรารู้
อืม
timing ในการที่ให้นักกอล์ฟออกแรง
อืม
สองคือเราอาจจะรู้จุดของเท้าเราด้วยว่ามันทำไมมันถึงออกแรงไม่ได้หรือว่ามันกระโดดไม่ได้ตรงไหน
อืม ซึ่งจากภาพวิดีโอกล้อง analysis ดูไม่ได้ถูกไหม
ดูไม่ได้มัน
อาจจะเดา
อาจจะเดาพอได้
แต่ไม่เป๊ะเปอร์เซ็นต์
ความเป๊ะมันอาจจะน้อยลงแต่ว่าอย่างที่เราดูเท้าของลี่ก็คือเหยียบส้นกับเหยียบกลางนี่เราแทบจะดูไม่ออกมันจะดูยากมากๆอันนี้มันก็เลยทำให้เหมือนเราสามารถรู้จุดของเท้าได้
ถูก อืม
ว่าจุดของเท้ามันสำคัญกับการที่เราเหยียบแล้วก็การที่เราออกแรงได้ด้วย
อืม แล้วก็มี timing มีกราฟว่าอันไหนก่อน
ถูกก็จะตาม timing สุดท้ายแล้วก็คือ magnitude ก็คือความแรงที่เรากดเข้าไปได้อันนั้นอาจจะอยู่ที่ฟิตเนสด้วย
ความไม่แข็งแรงของเราเองแหละอันนั้นนะ
และ ความแข็งแรงด้วยแต่อย่างที่บอกอย่างที่ลี่บอกมันอาจจะสูญเสียความแม่นไปหน่อย
จริงตีโดนประมาณลูกเดียวไอตอนทำ speed อะ
แต่ตรงอยู่นะแต่ว่า
ออกไปโอเค
ออกไปโอเคอยู่ก็โอเค
ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนทางบ้านเอาไปลองทำดูอะ
อืม
อาจจะไม่เกินวันละ 10-20 ลูก
อืม
เพราะไม่งั้นวงพังความแม่นหายเดี๋ยวอาจจะ
อืม สุดท้ายแล้วคือ
เข้าป่า
ยังต้องอยู่ใน balance
อืม
ก็คือ checkpoint อย่างอื่นในการที่จะทำให้ลูกตรงเนี่ยมันก็สำคัญ
อืม
แต่ก็อาจจะไม่ได้ละเลย speed ไปเลยเพราะว่าสุดท้ายถ้าเรายิ่งตีได้ไกลมันก็ขึ้นทุกอย่างง่ายขึ้น
มันขิงเพื่อนได้สนุกว่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ถ้ามันไกลแล้วเบี้ยวก็อาจจะไม่ได้ช่วยแต่ถ้าเทปนี้มันช่วยให้คนสำหรับคนที่ตีแม่นอยู่แล้ว
ถูก แม่นอยู่ระดับหนึ่ง
อาจจะรู้ timing ในการขึ้นในการลงวิธีการออกแรงได้ดีขึ้นอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกอล์ฟทุกคน
อืม น่าจะเป็นประโยชน์ ก็วันนี้ได้ลองเข้าเครื่องเป็นครั้งแรกๆไม่ค่อยได้มานะเดินผ่านทุกวัน
อืม อืม
ก็รู้สึกว่ามันช่วยได้เร็ว
อืม
แล้วเห็นจริงก็คือมีโกว่าต้องอันนี้พีคก่อนอันนี้ตามมาแล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์มัน
อืม
ใช้ได้นะเนี่ย
ก็ถือว่ามันมีตัวเลขให้มี
ใช้ได้ ใช่
baseline
ก็คือถ้าใครอยากมาลองเครื่องนี้เรายังตอนนี้เป็นเครื่องเดียวในไทยอยู่
อืม
ก็คือนัดกับโปรชุงได้นะคะ
ได้ครับ
เช็คคิวเดี๋ยวเช็คคิวให้
<laughs> ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ